ส่วนเรื่องอร่อยติดปากวันนี้ครับจะพาไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีหญิงสาวท่านหนึ่งน่ะ
ค่ะเออ
ได้รับผลกระทบไงก็เลยกลับบ้านเกิดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โอ้โฮค่ะ
พอไปอยู่บ้านเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำเนี่ยรายจ่ายมันก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะทำอะไรขายดีก็เลยนี่ฮะทำปลาร้าฮะ
เออ โอ้โฮ
หมูปลาร้าเอาปลาร้ามาหมักกับหมูนุ่มๆแบบนี้นะฮะ
พูดแล้วก็ซี้ดเลยเนาะเออ
แล้วก็ขายในโลกโซเชียลด้วยนะฮะตอนนี้โอ้โห ยอดขายนี่ฮะ คนโทรเข้ามาเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับผู้สื่อข่าวของเราครับเดินทางไปที่บ้านเลขที่
ค่ะ
สี่ห้าเจ็ดทับสอง ครับตำบลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไปพบกับแม่ค้าสู้ชีวิตครับคุณกลิ่นสุคนคลองโคนครับพาลูกสาวหนูน้อยวัยหกขวบนะฮะที่ถ่ายรูปคู่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ หนีผลกระทบโควิด สิบเก้า ครับมาอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะฮะหลังจากคนในละแวกหมู่บ้านครับปรากฏว่าไปดูมวยไงเธออยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้
อืม อ๋อค่ะ
คนแถวบ้านไปดูมวยนะฮะแล้วก็สามีก็ทราบข่าวเกรงว่าเดี๋ยวเธอกับลูกเนี่ยน่าจะติดก็เลยบอกว่ากลับมาอยู่ที่บ้านเกิดเธอมาอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์แบบนี้นะครับพอมาอยู่บ้านได้สักพักหนึ่งฮะก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระทั้งสามีแล้วก็คุณแม่นะครับก็เลยปรึกษากันว่าจะทดลองขายของทางสื่อออนไลน์หรือว่าโลกโซเชียลเนี่ย
ค่ะ อืม
จะขายอะไรดีอ่า
ค่ะ
แต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วครับจึงคิดว่าจะขายเออเกี่ยวกับหมูทอดดีไหมอ่าหรือว่าอะไรดีนะอ่าสุดท้ายมาลงตัวครับเอานี้ละกันฮะหมูปลาปลาฮะเออผักสดนะฮะเป็นหมูหมักฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
สูตรเฉพาะแบบนี้เสียบไม้ย่างกับเตาถ่านฮะใช้หมูที่นุ่มๆฮะแล้วก็พอย่างกินมันก็จะหอมหอมนะฮะ
อืม อืมค่ะโอ้โฮนี่ไง
เป็นไงฮะน้องเอ๋ยฮะ
เช้า ๆ นะเพิ่มพลังดีเชียว
ฮะ
ค่ะ <chuckles>
ข้าวเหนียวสักปั้นนะเออนี่
เออ
ส่วนน้ำจิ้มก็มีบางคนแบบว่าเออที่อยากกินน้ำจิ้มถามว่ามีไหมมีเหมือนกันฮะก็จะมีทั้งแบบน้ำจิ้มปลาร้าและน้ำจิ้มแจ่วนะฮะก็เป็นสูตรเด็ดเหมือนกันแบบนี้ฮะจัดเตรียมเอาไว้ให้ฮะทำเป็นแพ็คขายชุดละห้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งแพ็คครับ
ค่ะ อานี่ไง อืม ค่ะ
ก็จะมีหมูสี่ไม้นะฮะมีน้ำจิ้มปลาร้ามีน้ำจิ้มแจ่วฮะมีข้าวเหนียวอีกสองห่อแล้วก็ยังมีผักสดๆอีก
โอ้โฮ
ห้าสิบเก้าบาทนี่ไม่แพงนะฮะเออจัดเต็มแบบนี้นะครับ
เออเมื่อเทียบกับของที่ให้นะเออ
ทั้งน้ำจิ้มทั้งข้าวเหนียวด้วยนะครับเท่าที่เปิดมาตอนนี้ครับถือว่าลูกค้าเนี่ยให้การตอบรับดีมากทีเดียวครับทำให้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวช่วงที่ประสบปัญหาวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะฮะก็จุนเจือครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะฮะบอกแบบนี้ฮะยังจะไม่กลับกรุงเทพครับก็จะคิดทำเมนูใหม่ๆออกมาเพื่อจุนเจือครอบครัวต่อไปนะครับนี่เห็นไหมฮะคนสู้ชีวิตจริงๆโอ้ยลูกสาวก็น่ารักด้วยนะฮะ
อืม อาช่วยกันเนาะเออ
นี่นะฮะใครสนใจหมูปลาร้านุ่มๆนัวๆครับไปอุดหนุนกันได้ฮะทาง Facebook นะกลุ่มคนปราณบุรีครับถ้าเข้าไป Facebook หาไม่เจอนะครับโทรศัพท์ไปดีกว่าฮะไปที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห หก ห้า สอง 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 ครับส่งฟรีในพื้นที่อำเภอปราณบุรีตำบลปากน้ำปานและตำบลเขาน้อยนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่อำเภอหัวหินอำเภอสามร้อยยอดนะฮะมันอยู่ไกลพื้นที่นิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็มีค่าส่งอ่ะค่าส่งไม่แพงนะ
เท่าไหร่คะ
คิดแค่ยี่สิบบาทน้องเอ้ยเอ้
โอ ก็ถือว่าเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันไปเนาะโอ้
อ ครับ
แล้วเวลาทำดูสะอาดด้วยใส่ถุงมือนะ
ครับ
ใส่หน้ากากอนามัยเลยมั่นใจได้
น้องเอ้ยจะสั่งมาไหมกรุงเทพอ่ะ
โอ้โหค่าค่าส่งน่าจะแพงกว่าค่าอาหารนะคะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปตรงนู้นแล้วสั่งแกดีกว่าค่ะ
ครับ ค่าอาหารห้าสิบเก้า
เออค่าส่ง
ค่าส่งห้าร้อย
โอ้โหไม่คุ้มไม่คุ้มค่ะ
ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ